ไทยถูกจับตามองอีกครั้งเมื่อมีการพูดถึงศักยภาพของนักบินไทยในการรบบนฟ้า โดยเฉพาะเมื่อกล่าวถึงการเปรียบเทียบระหว่างเครื่องบินรบ Gripen ของไทยกับ Su-30 จากประเทศเพื่อนบ้านหรือชาติอื่นในภูมิภาค เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่สร้างความภูมิใจให้คนไทยจำนวนมาก เพราะข้อมูลหลายครั้งจากการฝึกระหว่างประเทศสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของนักบินไทย ซึ่งได้รับการยอมรับในระดับสากลอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เพียงคำกล่าวอ้างลอยๆ แต่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการฝึกจริง วิเคราะห์จริง และการปฏิบัติงานจริงในหลายพื้นที่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ในมุมของผู้เชี่ยวชาญด้านการบินรบ จุดแข็งของนักบินไทยไม่ได้อยู่แค่ที่เครื่องบิน แต่เกิดจากระบบการฝึกที่เข้มงวด การควบคุมอารมณ์ขณะปฏิบัติภารกิจ และความละเอียดรอบคอบในการทำงาน นักบิน Gripen ของไทยถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ได้รวดเร็วมาก โดยเฉพาะระบบปฏิบัติการที่ซับซ้อนของ Gripen ซึ่งต้องใช้ความเข้าใจทางด้านยุทธวิธีและข้อมูลจำนวนมาก นักบินไทยสามารถเชื่อมข้อมูลยิงเป้าหมายจำลองในระยะไกลและประสานงานกับหน่วยอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง จนทำให้ประเทศคู่ฝึกหลายชาติประทับใจ ในหลายครั้งที่มีการฝึกกับประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงชาติที่มีศักยภาพด้านอากาศยานสูง ไทยมักแสดงผลงานที่เหนือความคาดหมาย Gripen อาจจะไม่ใช่เครื่องที่แรงที่สุด แต่ด้วยความคล่องตัวสูงระบบเรดาร์ล้ำสมัยและยุทธวิธีของนักบินไทยทำให้ผลคะแนนในองค์การฝึกหลายครั้งออกมาดีมาก ความสามารถในการรับมือกับเครื่อง Su-30 ซึ่งถือเป็นเครื่องยนต์คู่กำลังสูงนั้นต้องอาศัยการอ่านสถานการณ์ที่แม่นยำมาก การควบคุมพลังงานเครื่องการหลบหลีกและการยิงสวนในจังหวะที่เหมาะสม สิ่งเหล่านี้คือทักษะที่นักบินไทยทำได้ยอดเยี่ยมตามคำยืนยันจากผู้สังเกตการณ์ต่างชาติ นอกจากนี้ไทยยังได้รับการยอมรับเรื่องค่านิยมความมีวินัยและความรับผิดชอบ นักบินไทยเตรียมตัวก่อนการบินอย่างละเอียด ซ้อมทักษะทุกสัปดาห์และให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจสร้างความแตกต่างในสนามรบจริงได้ ความร่วมมือกับสวีเดนซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่อง Gripen ก็ทำให้ไทยได้เรียนรู้เทคนิคหลายอย่างในระดับลึก จนทำให้ผู้ฝึกสวีเดนกล่าวชมว่านักบินไทยเป็นหนึ่งในกลุ่มที่พัฒนาเร็วที่สุดในเอเชีย เมื่อมองภาพรวมแล้วความสามารถของนักบินไทยไม่ได้เป็นแค่ข่าวหรือกระแส แต่เป็นสิ่งที่มีพื้นฐานจากข้อมูลจริง การฝึกจริงและผลงานจริงในสนามจำลองระดับนานาชาติ ความทุ่มเทความมีวินัยและความเข้าใจในเทคโนโลยีของนักบินคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ไทยได้รับคำยอมรับว่า เก่งจริง และเป็นหนึ่งในกำลังทางอากาศที่มีคุณภาพสูงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนภูมิใจได้อย่างเต็มภาคภูมิ ศักยภาพของนักบินไทยถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในเวทีการบินรบระดับนานาชาติ โดยเฉพาะเมื่อมีการนำชื่อของ Gripen มาเปรียบเทียบกับ Su-30 ซึ่งเป็นเครื่องบินคนละยุคคนละแนวคิดแต่กลับกลายเป็นประเด็นที่ดึงความสนใจจากผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกได้อย่างมาก จุดเด่นของไทยไม่ได้อยู่ที่พลังเครื่อง แต่มาจากยุทธวิธีที่ชาญฉลาดการประสานข้อมูลที่แม่นยำและการตัดสินใจที่เฉียบคมในเสี้ยววินาที ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะระบบฝึกของไทยที่เข้มข้น และประสบการณ์จากการฝึกนานาชาติที่หลากหลาย ในหลายปีที่ผ่านมานักบินไทยได้เข้าร่วมการฝึกร่วม เช่น Falcon Strike Cope Tiger และการฝึกกับกองทัพอากาศจากหลายชาติ ซึ่งแต่ละครั้งก็นำกลับมาซึ่งคำชื่นชมจากผู้ฝึกต่างประเทศว่า นักบินไทยมีพัฒนาการเร็วมาก และสามารถใช้ศักยภาพของ Gripen ได้อย่างเต็มระบบ สิ่งนี้คือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ชื่อของนักบินไทยเริ่มถูกกล่าวถึงมากขึ้นในวงการทหารอากาศสากล ไม่เพียงแค่ในอาเซียนแต่รวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากยุโรปและสหรัฐด้วย จังหวะการเข้าตีของไทยมักถูกยกให้เป็นตัวอย่างขององค์การใช้ความคล่องตัวและเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด Gripen มีจุดเด่นในการสื่อสารข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านลิงก์ข้อมูลที่ทันสมัย ทำให้สถานการณ์บนฟ้ามีความชัดเจน และนักบินสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้น หลายครั้งผลการฝึกจึงออกมาว่า Gripen สามารถจับเป้าหมายและทำคะแนนได้เหนือความคาดหมาย แม้คู่แข่งจะมีขนาดใหญ่กว่าและมีแรงขับที่มากกว่าอย่าง Su-30 ก็ตาม ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่า ความสามารถของนักบินไทยไม่ได้เป็นเพียงข่าวที่ถูกแชร์ แต่เป็นผลงานจริงที่จับต้องได้ และทำให้โลกรู้ว่าไทยมีบุคลากรด้านการบินรบที่มีคุณภาพสูง เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจที่สามารถต่อยอดสู่อนาคตการพัฒนากองทัพอากาศไทยได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน หากต้องการเพิ่มเติมเนื้อหาแบบขยายอีก 300-500 คำสามารถขอเพิ่มได้ทุกเมื่อครับ